เฮ้ยสวัสดีทุกคนนี่คือบ้าน classic ของผมเองในนี้ก็จะมีโต๊ะ classic แล้วก็โต๊ะ classic แล้วก็ โต๊ะ classic แล้วก็ เก้าอี้ classic กับ และถ้าคุณยังไม่รู้ผมเล่น a dusty trip classic แต่ตรงนี้มันไม่ได้บอกให้เราใส่ล้องั้นก็แปลว่า มันจะ work เว้ย อู้บ้าน แต่เรายังไม่ต้องแวะหรอก อะไรวะนั่น อะไรเนี่ย ว C อ่ะ C W C O อ่ะฮะ เย0 U V คุณได้ summon คิวบอท5ตัว คิวบอทแม่งโคตรกากเลย โอ้โหมึงจะเอามึงจะเอามึงจะเอามึงจะโอ๊ยเครื่องหมายมากโอ้ไม่ใช่ Who are you ฮะ กูคือใคร อู้มี AK มีติ๊กด้วย มี AK อีกอัน โกกาโก้ล่ะ ความจริงมันต้อง บล็อกเซียน บล็อกเซียนคอโรบอกเซียน อ่ะเราไปต่อกันดีกว่า กูจะออกได้ไหมนะ กูจะได้ออกไหมนะ อ้าว กูติดในเลาะ เอาใหม่ดีกว่า เหมือนเดิมเครื่องยนต์ล่องหน แล้วทำไมรถกูเอ้ย หยุด หยุด โอเค เบรกมือ เออ อย่างนั้นแหละ กว่าจะได้ไป ทำไมมันขับยากจังวะ แล้วตรงนั้นอะไรวะนั่น อ่ะ ฟรีเลวายอ่ะ เอามาอีกรอบนึงกัน ครั้งนี้เราจะไม่ทำเครื่องยนต์ล่องหน ช้าว่ะ ฮัลโหลในนี้มีใครอยู่ไหม เหมือนจะไม่มีอ่ะ นี่อะไรนะไนเวชั่นเหรอ ฝ่ายเยอะจังวะ อู้ คาตานะ คุณเคยเห็นคนที่เขาเอาพายมาทำเป็นพวงมาลัยในชีวิตจริงไหม อ่ะ ไป แล้วผมได้ที่บังแดดมาด้วย ปัญหาเดียวคือผมมองไม่เห็น ไหนลองเอาลงดิ เอาไว้อย่างงี้แล้วกัน เราขับผ่านไปเลยได้ไหม แบบไม่เข้าไปเลย อุ้ยสะพานลาวา ง่ายกว่าที่คิดเอาไว้ อะไรวะนั่น กูต้องไปดูแล้ว เกือบลืมไปแล้วว่าเกมนี้มีซอมบี้ เดี๋ยว กูหยิบมันนี้ได้เหรอ คือกูหยิบเอากลับไปได้เลย แต่ถ้าผมหยิบมันจะ พุ่งไป ไหน ก็ ผมลืมวิธีพูดภาษาไทย โอเคไหม ไปต่อดีกว่า อะไรวะเนี่ย กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน คือมึงจะให้กูสู้กับโจรสลัด โอเค อู้ยิงจากตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ โอเค เหลือแค่ตัวเดียว จริงๆมันเหลือตั้งหลายตัวนะ ไปต่อ หยิบอันนี้มา โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ้ย อะไรวะ โอ้ อะไรวะเนี่ย Explore and clear out dimension โอ้โห กูกลัวแล้วเนี่ย กูต้องเข้าไปจริงๆเหรอ เออฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล อุ้ย เออ โห นี่แม่งน่ากลัวกับ Silent Hill P อีก หรืออะไร เดี๋ยว ไม่ใช่ มันพูดว่าเดี๋ยวนะ เออ อะไร You thought this will this ตัว เออฮะ กูอ่านไม่ โอ้ย แม่งเหมือน The Walking Dead เลย ถ้า Walker มันตาบอดอะ คือมันตาบอดนะ แต่ว่า แต่ กูหมาย อู้ โทเค็น หมายถึงโลโทเค็นหรือ โรบอกโท อะไร กลับกันดีกว่า อุ้ย แม่งยังไม่หมด แม่งยังไม่หมด ทำไมมีหมอกวะ แล้วทำไมมีเพลงวะ เกิดอะไร <gasps> ทำไมแกไม่ยอมเลิก เพราะว่ากูจะเอาไปทำคลิป YouTube ทำไม ไม่ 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 ไม่ใช่ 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 กระสุนหมดแล้ว อ่ะ ลาวา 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 วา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 ละ ลาวา โอ้ย ปลอดภัยละ มี โอหรือเปล่า ทำไมไม่ตายวะ โอ้ย คิวบอท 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 คิว โอ้ย แล้วแม่งทำ damage อุ้ย มันตายแล้ว ยังไม่ตายนะมันหลับ แล้วมึงกลับมา Invincible โอ้โห แล้วนี่อะไรวะนะ โอ้โห อะไรนะ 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 อะไร โอ้ โอ้โห ซอมบี้ กากว่ะ คิวบอท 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 เออ ถ้าผมไปยืนข้างใต้มันจะ ฮะอะไรทำไมมัน อุ๊ยโว้ มึงตายสักทีได้ไหม โอ้โหซอมบี้อีกแล้วโอ้ เอ๊ะแต่ผมชอบเพลง เออ ตาย ตาย เย้ ก็ไม่มีอะไรให้ทำแล้วงั้น บาย